ปัจจุบันรถคันนี้นะครับติดตั้ง RS-R Base I ตรงรุ่นอยู่นะครับที่ทุกคนเคยเจอปัญหารถที่มีอาการโยน RS-R เนี่ยเป็นโช้คที่มีความ firm มีความซิ่งแต่กลับกันวันนี้ทีมงานของทาง RS-R นะครับเขาเข้ามาเรียนรู้กับถนนเมืองไทยในค่าตัว หกหมื่น บาทคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับโช้คแบรนด์ RS-R Base I นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับปัจจุบันรถคันนี้นะครับติดตั้ง RS-R Base I ตรงรุ่นอยู่นะครับซึ่งผมอยากจะบอกทุกคนว่าใครอยากมาลองโช้คตัวนี้เรียนเชิญที่ร้าน P สองพันสิบสาม ได้นะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าโช้คตัวนี้นะครับเขามีการแก้เกมมาเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับหลายๆคนจะรู้สึกว่า RS-R เนี่ยเป็นโช้คที่มีความ firm มีความซิ่งและจะรู้สึกถึงความ comfort เนี่ยน้อยนะครับซึ่งวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนลืมภาพจำนั้นไปก่อนครับทุกคนเพราะวันนี้นะครับบริษัท RS-R Thailand นะครับนำทีมวิศวกรนะครับในการติดตั้งและคนที่คิดค้นโช้คตัวนี้มาเพื่อมาทดสอบในถนนเมืองไทยและรถผมเองเนี่ยแหละเป็นรถที่เป็นคัน อาร์ แอนด์ ดี คันนี้นะครับทำไมผมถึงบอกให้ทุกคนลืมภาพจำนั้นล่ะเพราะก่อนหน้านี้ครับเราทดสอบในถนนญี่ปุ่นมันจะรู้สึกว่าถนนญี่ปุ่นเขาเรียบเลยนะครับแต่กลับกันวันนี้ทีมงานของทาง RS-R นะครับเขาเข้ามาเรียนรู้กับถนนเมืองไทยที่มีฝาท่อมีรอยต่อถนนที่เยอะและสิ่งที่สำคัญคือคอสะพานที่มันหักเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้ในโช้คตัวเดียวซึ่งค่าตัวเขานะครับ หกหมื่น บาทแลกกับการรับประกันสองปีสิ่งที่หลายคนอาจจะต้องคิดว่าเฮ้ยทำไมต้องจ่าย หกหมื่น บาทล่ะลองดูตรงนี้ครับตัวเบ้าโช้คเป็นอลูมิเนียมครับทุกคนสิ่งที่สำคัญคือสปริงของเขาตัวนี้เป็นสปริงแบบไทเทเนียมบ้านเราเรียกก็คือตัว ที ไอ สองพัน นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการโหลดเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะสเปคของคันนี้นะครับเริ่มต้นที่ศูนย์มิลลิเมตรยาวไปถึงสี่สิบมิลลิเมตรก็คือสี่เซนนั่นเองนะครับสิ่งที่มันตอบโจทย์มากมากกว่านั้นคือโช้คแบรนด์นี้สามารถปรับ rebound ได้อีกสามสิบหกระดับโอ้โหต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าฟังก์ชันมาครบสิ่งที่หลายคนจะบอกว่าก่อนหน้านี้ RS-R ต้องโหลดอย่างเดียวตัวนี้ไม่ต้อง standard ได้โหลดได้สำหรับคนที่ไม่ต้องการแต่งรถส่งคันนี้ครับทุกคนคันนี้คือคันที่ไม่โหลดเลยสูง standard เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า BYD Seal เนี่ยหลายคนเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ตัวขับสองและก็ตัวขับสี่คือ Performance คันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกเพื่อนๆคือรอยต่อถนนเนี่ยที่ทุกคนเคยเจอปัญหารถที่มีอาการโยน ขับแล้วมีอาการเด้งเหมือนในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไป ผมได้ทดสอบโช้คตัวนี้ด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยต่อไม่ว่าจะเป็นตรงคอนกรีตหรือเส้นทางไปสุพรรณที่เริ่มการก่อสร้างของถนนเมืองไทยอยู่ หลุมเวลาเลี้ยวแล้วเป็นแหลมลงมาสูงๆเนี่ยกระโดดลงไปปั๊บตุ้มเดียวอยู่เลยซึ่งจะบอกเพื่อนๆว่าสำหรับผมเนี่ยในค่าตัว หกหมื่น บาทแลกกับความสบายแลกกับรอยต่อถนนแลกกับการเก็บรอยต่อถนนและการรับประกันสองปีส่วนตัวผมนะผมบอกเลยว่าคุ้มถ้าคุณอยากให้แรงม้าของรถยนต์มันลงไปที่พื้นทั้งหมดหมายความว่าคุณกล้ากดคันเร่งยาวๆสิบหกวินาทีติดกันผมจะบอกว่า RS-R Best I ชุดนี้ในค่าตัว หกหมื่น บาทคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าโช้คตัวนี้นะครับจะพร้อมติดตั้งทั่วประเทศไทยในเดือนมกราคมนี้ในช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่สนใจละกันนะครับถ้าคุณอยู่ในช่วงล็อตแรกบริษัทเขา offer ส่วนลดมาให้เราต้องบอกก่อนว่าร้าน P สองพันสิบสาม นะครับรถ อี วี ทุกรุ่นเนี่ยเราค่อนข้างซีเรียสเรื่องการปรับเซตมากสำหรับคนที่อยากได้โช้คตัวนี้นะครับลองติดต่อทางช่องทางไลน์แอดด้านล่างนี้หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สำหรับคนที่อยากมาใช้บริการที่ร้านเรานะครับค่าตัว หกหมื่น บาทเท่ากันร้านเราปรับเซตฟรีตลอดยุคการใช้งานร้านเรามีเครื่องตั้งศูนย์ตรงรุ่นสำหรับ BYD Seal แล้วใครชอบสเต็ปอย่างนี้ลองสะกิดทีมงาน P สองพันสิบสาม ดูนะครับ